ครับ เด้ง
โอ้โหย
โอ้โหทีนี้ลง
เด้งบอกว่าเด้งเด้ง
คีบตุ๊กตาตายแล้ว
ค่ะ ไม่มีกระเป๋าพี่กวินมีอยู่นะถ้าเข้าโปรไฟล์แล้วก็เขียวๆมาได้นะคะ
โอ้โห ดูสิครับพอฟุกก็ฟุกรัว
ดูดิมาแป๊บเดียวอะได้สิบตัว
<laughs> ลบสิบลบแปด สิบลบแปด
พี่ไข่พาหนูไปหลง
ๆเหรอ
ไปลง
เอ๊ะพี่ไข่ทำไมพาน้องสาวเราไปหลงเนี่ย
ตลอดเลยวนไปไหน
ไมเมมีกระเป๋าเยอะเลยนะคะถ้าสนใจเขียวๆมาได้นะคะ แค่แบร์มีคนเล่นอยู่ค่ะ
อื ม ใช่ ตอนนี้เป็นสินค้าโอท็อปไปแล้วนะครับ
สุดเขาโอทอ
เพราะว่า ขายขายกันดีมาก แล้วก็ หาเล่นกันสนุกนะครับ
ได้เลยค่ะคุณหนูจ้าจ้า ใช่ค่ะเข้ากดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ ต่อต่อพี่กวินนะคะที่มุมมุมบนซ้ายนะคะมันก็คือจะขึ้นหน้าใหญ่มาแล้วก็จะมีให้กดค่ะเข้าไปเขียวๆค่ะ
ใช่
คุณเจน้ำขิงบอกว่าคลิปยังไงให้ได้แบบนี้บ้างค่ะไม่เคยได้เลยค่ะ ต้อง
ต้องเล่นบ่อย
ต้องอ่าต้องเล่นบ่อยๆแล้วเราก็จะโอ้โห
ๆอื้อหือดูสิครับ
บางทีก็จะอย่างเงี้ยค่ะน้องก็จะกิ้งออก
ใช่แล้ว
แต่ว่าบางทีมันก็เหมือนกับ
คือ
ก็ก็มีดวงนิดนึงเนาะต้องมีดวงฟุกนิดนึง
เมื่อกี้ ใช่ เมื่อกี้ถ้าเหวี่ยงน้องได้นี่น่าจะได้แล้ว พอดีขามันเข้าไม่ได้นี่
เฮ้ย
เล่นตุ๊กตาสมัยใหม่อะครับ ต้องต้องแกว่งขาให้เป็นนะ ไม่งั้นเล่นยาก ไม่งั้นจะเล่นยากมาก โอ้โห
โอ้ ขอบคุณคุณตูนี่นะคะที่กดแชร์ไลฟ์นะคะขอบคุณค่ะ
อื้อหือ
อุ้ย ไม่ออก เอาตัวบนนะ
ใช่ ต้องลองคีบธรรมดาดูพี่เป้ โอ้โหนี่ไง
อุ้ยโอ้โห
ของแท้ อื้อหือ
อุ้ยได้แล้ว
นี่อ่ะพี่อยากได้ตัว
อ่ะเอาสีฟ้าอีก
เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็นสีฟ้า
สวัสดีค่ะครูอิงอ้าวไม่มาแล้วเหรอครับ
มาครับ เดี๋ยวรอพี่รอเฟียสด้วยก็รอน้องบัวด้วยครับ
ขอบคุณคุณตู่นะคะสำหรับชาเย็นนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ พี่ไข่ตัวฟ้านี่เราเหวี่ยงหัวมันมาได้ไหม
ได้ครับพี่ แต่ต้องเข้าคอ
นี่เราถาม เราถามเซียนพี่ไข่ดอกจิก
เซียนพี่เคย
โอ้ย
ครับพี่กวินดอกฟิน
นี่ตีจมูกมันนะครับตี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 ล่วงลงมาล่วงลงมาเอ้ยเอ้ยเอ้ย มันไม่ยอมล่วง โอ้ พี่กวินจะไปตีหัวตัววนลงมาฮึบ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  ไม่ยอมลง มันไม่ยอมลงเพื่อนๆ
ไม่มาครึ่งทางแล้วผมเลย
โอ้โห
เนี่ยพี่
อ่า
ลองคู่นี้หน่อย อ๋ออ๋อขออนุญาตครับพี่
เดี๋ยวเราลอง หนึ่งสองดูนะพี่เป้
วิ
โอ้โห อ้าวยังสวยอยู่
เอามาอยู่วิ นั่นน่ารักอะฉลามมูมิ
ใช่
ขอบคุณคุณ เอ็ม ไอ เอส นะคะอุ้ยอุ้ยที่กดติดตามนะคะ
เฮ้ย ดูดิเพื่อนๆน้อนดื้อน้อนดื้อ
ขอบคุณคุณ แอดแอดเรียนานะคะที่กดติดตาม
น้อนดื้อน้อนดื้อตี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 
ขอบคุณคุณลุงเล็กที่กดติดตามนะคะ
ตียังไงก็ไม่มา
อุ้ยอุ้ย
โอ้พี่ไข่สุดยอด โอ้พี่ไข่ของเรา
ได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวนี้พี่เคยกับน้องบัวเขา
เกือบเกือบ
หนูว่าหนูอ่ะ
แยกทีมกันเล่นนะ <laughs> แยกทีมกันเล่นอุ้ย
อุ้ย บ้าบอพี่ผมเล่นไปเกือบสองร้อย พี่ไข่
พี่ไข่ได้แล้ว
พี่ไข่อย่ามา
น้องบัวพี่ไข่ได้แล้ว
โอ้โห
ยังยังยัง
พี่ไข่อย่ามาทำงี้กับผมไม่ได้นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณแองเจิลนะคะที่กดแชร์ไลน์นะคะ อุ้ย
อ้าวพี่กวินมาเป็นมุมแล้ว
อุ้ยมุมนี้มาแล้ว
พนักงานพาร์ทไทม์ครับ
หมูปล่อยเท่าไหร่คะ หมูหมูรอบเท่าไหร่นะ
หนึ่ง
ละลาชั่วโมงสองชั่วโมง
สองห้าศูนย์
อ่าปล่อยหนึ่งห้าศูนย์ครับหนึ่งสี่ศูนย์นี่หนึ่งสี่ศูนย์ก็ได้สำหรับเพื่อนๆ
ปล่อยหนึ่ง ปล่อยหนึ่งสี่ศูนย์นะคะ
โอ้โหขึ้นมาหน่อยครับ
จ้าจ้า
มีค่าส่งเหมาเหมาสามสิบนะคะ
มันเล่นเนาะ ใช่น้องเล่นยากอยู่นะครับไม่ได้
ถ้า
ถ้า
อยากได้สีอะไรก็แจ้งได้เลยนะคะ
ใช่ เหรียญสองเหรียญนี่ไม่มีทางมาแน่นอนแต่พี่ก็มีลองเสียบหมวกดูไหมพี่เป้ สไลด์เสียบหมวก
เสียบหมวก
นี่อ่ะเสียบหมวกได้หน่อยหนึ่งไม่ขึ้น
เสียบหมวกไม่มา โอเคได้เลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทั้งหนึ่งพันคนนะคะฝากขอจอขอใจให้ด้วยนะคะ
สวัสดีเพื่อนๆทั้งหนึ่งพัน หมุนหลบว่ะ หมุนขึ้นเฉยเลยพี่เป้ โอ้ยร้อยสิบแล้ว
คุณคุณหนูจ้าจ้าแจ้งได้เลยนะคะว่าสีอะไรเดี๋ยวจะได้ให้แคปตรงหน้าจอได้เลย
โอ้โหโอ้โห
มามาเหวี่ยงอันนี้ให้หน่อยสิ
จะได้ให้แคปหน้าจอแล้วก็ค่อยส่งไปเขียวๆนะคะมาอันนี้ต้องมาเย้
อือหือ นี่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆแคปเลยนะชอบตัวไหนพี่ พี่วินลองตัวเหลืองทีเดียวพอ เอ้า หนึ่งเหรียญนะครับหนึ่งเหรียญโง่หัวแล้ว สองเหรียญครับเพื่อนๆ
สุดยอดอ่ะ
วันนั้นครบรอบ
วันนั้นครบรอบ
วันนั้นครบรอบไปเลยจน
ตะเวนครบรอบหลายร้านเลยวันนั้น
ครบ
โอ้โหพี่เป้เล่นใหม่ เหรียญที่สองแล้ว โอ้เหรียญที่สามครับใกล้มาแล้ว
เราขาดตัวเขียว
เฮ้ยทำไมมันหมุนหนีอ่ะงงอ่ะ
เดี๋ยวน้องเฟซมานี่นะคะ
ครับ
อีกยี่สิบนาทีถึง
โอเค ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยเอาเลยไหมพี่เป้
เอาเลย
เอาหัวหรือเอา เอาอันนี้ดีกว่าเนาะ
ขอบคุณคุณจิรนันท์ที่กดติดตามนะคะขอบคุณคุณ
โอ้โห
โอ้ยสุดยอดอ่ะ
พี่เป้เล่นบ้างไหม
ไอ อาร์ อาร์ อี อาสีชมพูอาทุกสีเลย
โอ้โห ร้าน
ขอบคุณคุณ ตู่ต่อนะคะที่กดแชร์ไลน์นะคะ
ติวเตอร์เปล่าน้องติวเตอร์
เออ <laughs> ขอบคุณคุณจิรนันท์นะคะที่กดติดตามขอบคุณคุณ
อืมช่องพี่กวิน
คุณออนนะคะที่กดติดตามอันนี้หน้า อันนี้บ๊อบบี้เกมค่ะ
ใช่พี่กวินโอ้ย นี่เขามาขนหรือเขามาแจก
เขามาส่ง
แค่จุดก็พอ
ตา
สวัสดีครับพี่สวัสดีค่ะอุ๊ย
สวัสดีจ้าโอ้โห
อืมเล่นเจ้าคุงที่นี่
เอาเลยไหมพี่เป้เอาเลยดีกว่า
สนุกสนาน อุ้ย ท่าทางจะอยู่ยาวแล้วพี่กวินเอ้ย
โอ้โห ตุ๊กตาเขามาส่งเพียบเลย ได้อีกแล้วมา เอาเราก็เจอเซียนจากร้านทีพรีเมียม
เอ้าเออสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ร้านนี้นี่เสน่ห์แรงจริง
ขายไหมคะอยากได้พวงกุญแจขายค่ะ
ขายครับ หนึ่งสี่ศูนย์จ้ะ
นี่น้องน้องอะไร รู้จัก
ไม่รู้เจอเจอที่ร้านพี
เจอที่พรีเมียมใช่
อ๋อ
หนึ่งสี่ศูนย์จ้ะ
ตัวสีชมพูข้างๆอ๋อพิกเลตค่ะ ไปรอสามห้านะอ๋อ น้องเฟซไปรอสามห้าได้เลยค่ะเดี๋ยวกิงก้างหากัน
อ๋อได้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 
ขอบคุณพี่ป้อนสำหรับใจส้มนะคะ
ขอบคุณครับพี่ปอน
ขอบคุณคุณอังเปานะคะที่กดติดตามนะคะ
อืมขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณหลินตุนนะคะที่กดติดตาม
ไม่รู้มันฟุกมันฟุกน้องบัว
อ่าพวงกุญแจขายเท่าไหร่ล่ะคะหนึ่งสองศูนย์หรอหรือเท่าไหร่ล่ะ
อ่ะหนึ่งสามศูนย์เนี่ย เพราะว่า
เป็นคลาสสอนคิดตุ๊กตาเปิดคลาสสอนคิดตุ๊กตาเดี๋ยวนี้นะ
น้อง ใครอ่ะ
คุณหลินตุน
โอ้ย
เขาคีบไม่เคยได้เลยเฮ้ย ต้องต้องลองมาร้านนี้ดูนะคะ
เฮ้ยโอ้ ใช่ครับร้านนี้ถ้าพวงกุญแจนะพี่พี่ พี่กวินการันตีเลยว่าเล่นง่ายจริง
ขอบคุณคุณมีโชนะคะที่กดติดตามนะคะ
แต่ถ้าตัวใหญ่ต้องเหวี่ยงเป็นหน่อยนะครับเพื่อนๆใช่
อยู่จรัญเจ็ดสิบห้าค่ะ คลิป Care Bear Care Bear มีคนเล่นอยู่นะคะ
เมื่อกี้พี่กวินเล่นไปสองเหรียญได้แล้ว โคตรฟุกเลย ถ้ามุมนี้ยากพี่เต้เราต้อง
พี่เขาขาอ่อนแรงมากเลย
เราเราต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนตัว
ใช่ต้องเปลี่ยนตัว
เราเอาตะกร้ามาไว้แถวนี้ไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง เพราะว่าตัวนี้เหมือนจะ
คนเยอะละคนเยอะแล้วเดี๋ยวเราลงตะกร้า
ใช่
เฮ้ยโอ้ยเย้ได้แล้วเราเขียว
เอ้า โคตรดวงเลยผู้บริหารร้านใจดีโฮกโฮก เอ้า
อุ้ยได้แล้วแบบนี้
ตีตา อุ้ย
ก็อาจจะอดแรกก็ได้เป็นด้าดื้อ
โอ้โห แล้วตัวตัว ตัวสวยด้วยนะไม่ดื้อตัวสวยด้วยนะ ตัวที่เรามาตามหา
ขอบคุณคุณกระต่ายนะคะที่กด อ๋อใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับเมื่อกี้เจ้าสองตัว อุ้ยน้องน่ารักมากเลย
ขอบคุณคุณ แอล วาย เอ็น นะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณกระต่ายที่กดแชร์ไลน์นะคะขอบคุณคุณ แอล วาย เอ็น ที่กดติดตามนะคะ
อืม
อ่าถ้าใครสนใจนะคะ เขียวๆมาได้เลยนะคะที่กดที่รูปพี่พี่กวินที่อยู่มุมซ้ายบนนะคะ
ใช่
เราก็จะมีอ่ากดมาที่เขียวๆอะค่ะกดมาได้เลย
ใช่ครับ
จะมีลิงก์เขียวนะคะ ขอบคุณคุณลาเฟล่านะคะที่กดแชร์ไลน์นะคะ
ขอบคุณครับ โอ้โหน้องดื้อ
พวงกุญแจ ปอนโยไม่มีค่ะ แต่ว่าสเตลล่ามีนะคะเราก็จะมีแมวโทฟุ
นี่ นักคีบนะครับ
มีอ่าคลายเบบี้ค่ะ
โอ้โหเด้งไปมืออ่าพี่กวินครบนะ
อุ้ยได้ อืม
โอ้โห
ไม่ติดมันอันนั้นอืมสองเก้าศูนย์นะคะมีค่าส่งมาเหมาสามสิบนะคะ
ไม่ติด เอาสีอะไรเลยทางร้านมีแค่นี้ ถ้าเราหาร้าน
ศึกษาดูวิธีการคีบจากหลายๆไลฟ์อยากได้มั่งยินดีค่ะได้เลยค่ะ
ใช่ ต้องดูต้องดูตู้ดูร้านให้เป็นนะครับว่าที่ร้านไหนแล้วเป็นแนวแกว่งหรือยังไง
อ่าไม่ได้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
ครับ
เปิดประมาณช่วงเย็นๆใช่ไหมหรือช่วงบ่ายช่วงบ่ายหรือช่วงเย็น
ใช่ใช่
กินแล้วค่ะซื้อแล้ว ของพี่กวินเหรอครับ
ใช่ครับ
อ้าว
โอ้โห เราไม่แกว่งนี่ แทบไม่มีลุ้นเลยมืดมนมาก
มีวิธีการดูด
มีครับมี เด้งยังไงโอ้โหลงไปเลย
โอ้ เย้ครบแล้ว
นี่โอเค
ขอแล้ว
นี่โหด
ขอโทษครับ
โหดมากอ่ะ
ไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องนอนเลยอยู่นี่ยันหว่างเลย
แน่นอนนี่
นอนนี่เลยฮะ
เดี๋ยวเฟียสมาเดี๋ยวเดี๋ยวได้สมพรปาก
อือหือยาวเลยอะ
โอ้โหพี่ไข่หนักหนักจริง
หนักครับหนักผมลากไม่มา ปกติถ้าตู้นี้บินแล้ว จับแล้วสวยเชียว
นี่ ใช่ แล้วถ้าเรา ถ้าเราไม่ต้องแขวนได้ไหมพี่ไข่
เนี่ยมันไปหัว
ยังไม่ลองครับพี่ลองดู ลองสักสิบเหรียญนะพี่
ถึงกันล่มจมเลยนะ
พี่เป้หัวร้อน เฮ้ย เรียบร้อย
โอ้โห
จัดสายพันธุ์ โอ้ทำคอนเทนต์แล้วนี้ผมบอกเลยทำคอนเทนต์แล้วเนี่ย
หมด
จบสวย
โอ้โหยหมุน
โคตร
กด
ไปด้วย
ดื้อ
กดก็ลงแล้วพี่บอกแค่แบ้หน่อย
เล่นไปสองตัวแล้วครับ
สองตัวแล้วครับ เรียบร้อย จบข่าว
หมายถึงเราใช่ไหม
นี่นะไปแล้วหนึ่ง
ถ้าเล่นตั้งแต่
ไทซ่าปะคะ ไม่ใช่ครับ ที่นี่อีสานซ่าครับ
โอ้ย เอาแล้วโดนแล้วโดนแล้วกู ไม่คุ้มแล้ว เอาไงดีวะ
แถวแถวนวมินทร์มั้งคะถ้าจำไม่ผิดอ๋อ
ใช่ครับ
ไทซ่าใช่เขาเขาเป็นโลโก้แมวเหรอ
หนูก็ไม่รู้
อ๋อ
ผมไม่ได้สังเกต
หนูก็ หนูว่ามันสีส้ม
ผมไม่เคยไปอะครับ
จริงเหรอ
ไม่ไม่เคยฮะไม่เคย
นี่เอาเขียนเป็นสีฟ้าตัวหนึ่งเย้
ตัวครับ เรียบร้อยครับ
หันบิดคน
แล้วไปทั้งหมดนี่เดี๋ยวพี่ไป บอกไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
เรียบร้อย
โอ้ย
จริงน่ารักจริงดูดิ
จัดไปครับพี่ไม่มีปัญหาครับ
โอ้หาของเก่งมากเลยบ๊อบบี้เกมนะครับตุ๊กตาน่ารักมาก
เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
จะมาถม
ขอบคุณคุณบันนะคะที่กดติดตามนะคะ
ไม่บอกให้น้องเขาเปิดตู้นู่นล่ะ
บินมาแล้วจ้า
ๆแม่
เดี๋ยวนะ
โอเคครับ
เอาไว้จะคีบหางเปลี่ยนอ๋อ
อ่ะ
อืม
นั่นน่ะ
มา
เดี๋ยวนะต้องเอาหางให้เปลี่ยนก่อน
เราก็จะเอา
หัว
หัวได้เหรอ
อ๋อเขาธงชาติแล้ว
อืม นั่งแล้ว
น้องบัวเดี๋ยวพี่ยืมมา เดี๋ยวพี่แลกคืนให้
ได้
แต่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้ามัน ถ้ามันถ้ามันไม่นอนนี่พลาดหนักเลย
เฮ้ย
อ่านอนแล้ว พี่ยืมสิบเหรียญก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวพี่เอาคืนให้ เดี๋ยวเฟซรออยู่นะเดี๋ยวหมดนี่เดี๋ยวพี่ไปถามห้าแล้ว เท่าไหร่แล้วเอ่ย
สิบ
สิบครบแล้ว
ยืมมันไปยืมมันมาครับวงการนี้
ได้แล้ว
โอ้โห โอเค เย้ได้แล้วน้องแมวหอยทาก ดื้อ
อ้าวน้อง น้องอยากได้
ซื้อต่อขาย <laughs> ตรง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 กันเลย
บอกให้ซื้อตั้งแต่แรก
ขอบคุณคุณป๊อกกี้นะคะที่กดแชร์ไลน์ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เออมันมันมี
ปกติพี่กวินหนึ่งตัวหมดไปกี่เหรียญครับ
อ๋อตัวไหนครับถ้า Care Bear ก็หมดเยอะครับ ถ้า Care Bear หมดเยอะมาก เอ้ย
โอ้โห
ได้จนได้
ได้แล้ว
นี่รอบนี้สองเหรียญนะครับวันนี้ Care Bear ที่นี่เล่นได้นะ
เออเอออ่ะพี่วินเอาไปสองเหรียญ
เล่นได้ มันไปนู่นหมดแล้วเมื่อกี้ที่เอามาจากมันอยู่ใกล้ กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวพี่กวินชาร์จแบตไปไลฟ์อีกร้านหนึ่งนะ
ขอบคุณนะคะพอดีแบตจะหมดแล้วค่ะ
สวัสดีนะครับขอบคุณสำหรับของขวัญเป็นกำลังใจให้กันนะครับขอจอยพี่กวินด้วยแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดทีเดียวนะถ้ากดสองทีหมายถึงเลิก
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ